งวดรถแล้วกลัวคนกลัวคนทั้งโลกไม่ไม่รู้ว่าจะหมดงวดรถแล้วตายแล้ว <laughs> คนเรานะ คนเรามีช่องมีช่องแต่ไม่กล้าโผล่ เออไม่กล้าโผล่หัวเพราะอะไรผมบอกเลยว่า มันไม่ยอมสู้กับความจริง คนไม่ยอม เผชิญหน้ากับความจริงมันก็เป็นอย่างนี้ เออพวกนี้พวกอีพวกอีเซียม เออพวกอีเซียมพวกพวกอีแซะ รอเซียมรอแซะ เออ แบบผลักหลังอย่างเดียวคนพวกเนี้ยไม่กล้าเผชิญหน้าหรอก เออคนพวกนี้พวกพวกพวกอีเซียมไม่เป็นอย่างนั้น นี่ผมถามนะเอาตรงๆนะ ถ้าพูดกัน ตามภาษามนุษย์เรานี่ถ้าบอกตรงนะยานนะ อันนี้อันนี้อันนี้ มึงไม่อายเลยยาน มึงไม่อายสภาพในชีวิตมึงเลยเหรอที่มึงพูดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยกูถามเนี่ยมึงมึงไม่อายเหรอ มึงไม่อายใช่ไหม เออ ชีวิต สังกะตังนี่อันนี้พูดตรงๆนะเสื้อนี้ห้าปีสิบปีแล้วนี่ยังไม่เปลี่ยนอยู่นี่ นี่มหากรรมเป็นการขอทานยอดวิวขอทานออนไลน์นะมึงนี่นะ โอ้ยชีวิตนี่นะวันนี้บอกตรงว่า ทำงานก็เหนื่อยก็เลย พักดีผมไม่ได้ระเบิดเถิดเทิงเท่าไหร่ เออ แต่ขึ้นหัวข้อไปจะมีคนจะได้รับหมายนะแต่ปีนี้แน่นอนครับ อืมผมไม่รู้ว่าหมายไหนเลยไม่รู้ว่าใครจะโดนฟ้องนะขึ้นหัวข้อไปงั้นเลย แต่รอดู ไม่อยากจะพูดก่อนความหนาวเนี่ยอลังการงานสร้าง แต่ลองลองคิดดูดิอันนี้ผมอยากจะพูดในในเรื่องประเด็นนี้นะ สุดท้ายนี่นะไม่มีผู้ใหญ่ใจดีไปถมดินตรงนั้นนะ ไม่มีผู้ใหญ่ใจดีไปถมที่ดินในไอ้ทำลานยางถ้าถมดินทำลานยางนะโอ้โห คุณเอ้ยหกแสนจะอยู่ไหมเนี่ยถมดินน่ะแล้วคุณก็เสียที่ดินแล้วสุคุณก็เสียเงินฟรีแล้วคุณก็เสียเงินฟรี เห็นไหมคนไม่ทำคอกแพะเจ็ดหมื่นกว่าบาท เพราะความสงสารเพราะความเอ็นดูสุดท้ายก็จ่ายเงินไปเจ็ดหมื่นกว่าบาท แล้วเขาพูดถึงไหมไม่พูดถึงแต่กูกระทืบไงอืมกูไม่ได้สรรสรรเสริญเยินยอว่าเขาดีนะแต่กูกระทืบไงมันเป็นอย่างนั้นนะ มันมีบุญคุณกับใครนะ ตอนนี้มากรรมเป็นการที่ใครบางคนต้องเสีย เสียกับ ผมว่ายากนะ เอาอะไรออกไปได้เอาไปเลย แต่แต่อย่าไปบอกว่าคนไล่นะไม่มีคนไล่นะตู้เอาไปได้เอาไปเลย ขนออกไปเลย เพราะอะไรรู้ไหม คือบ้านหลังนั้นเนี่ยใครบางคนก็รู้อยู่แก่ใจว่าอยู่ไม่ได้ นี่ต้องพูดตรงๆนะสูญเสียบ้าน สูญเสียของรัก สูญญาติพี่น้อง บ้านนั้นจะไม่มีใครอยู่ คุณลองคิดดูนะครับ เขาเหลืออะไรอยู่ในหมู่บ้านสีกอบ้าง ความทรงจำไง ห้าไร่แค่เขาเลี้ยงซางก็โดนยึด มีอะไรที่เป็นของมันบ้างนอกจากสวนยางที่ตายายแบ่ง และใครบางคนก็มากรีดยาง ประทังชีวิต มีอะไรที่ที่มันได้บ้างบ้านหลังนั้นเนี่ย ก็อยู่ไม่อืมมันเป็นบ้านที่ต้องสาปอ่ะมันโดนมันเหมือนเป็นบ้านที่โดนสาปทุกคนลองคิดดู อยู่ไม่ได้นอนไม่ มันเป็นอย่างนั้น ลงทุนไปซื้อที่ดินก็โดนยึด ลองคิดดูดิ ตอนนี้มันได้อะไรไม่ไม่มี แล้วถ้าพูดตรงๆนะ ไอ้พื้นที่บ้านที่ไปไปซื้อที่ดินที่สร้างบ้านอยู่ณปัจจุบันเนี่ย อาศัยใบบุญของ ตุ๊กตาตัวน้อยตัวหนึ่งนั้น ไปซื้อที่หกแสนเจ็ดนะครับอาศัยใบบุญนั่นถ้าไม่มีของรักของใครบางคนตุยนี่ไม่ไม่ไม่ได้มีเงินซื้อที่ดินตรงนั้นนะไอ้หกแสนเจ็ดนะ ตอนนี้ไปอาศัยใบบุญของ ของรักของใครบางคนด้วยซ้ำ อืม อืมสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเป็นเรือนหอเรือนหอใครเรือนหอเออ <laughs> ไม่ละสดก็ได้อะพี่รัก นะ พี่ อยากได้ที่จอดรถนะพี่ นะ แบบ ไม่นั่นหรอกเสาหกต้นเองพี่เดี๋ยวก็กำแพง เชื่อสิครับกำแพง เอ่อกำแพงเสร็จก็ประตูรั้ว ที่ตอนนั้นจะไปอ้างว่าจะขายของอย่าไปคิดครับอย่าไปคิด เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเจ้าตัวไม่ใช่แม่ค้าครับผม อ่าเจ้าตัวเป็นคนที่แบบใช้วัฒนศิลป์หาเงินอย่างเดียวครับผม <laughs> เอาอีหลี ใน ในส่วนนี้นะ อืม มันจะไปได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ ถ้าถ้าจะให้พูดถึงอีปอบยานนะ ทนายตอก็ไม่รอด อยู่ยาว เมียทนายตอก็อยู่ยาวอีกยาน กูละกูละไม่อยากจะคิด ใครนะแสดงเก่ง ใคร คือผมไม่อยาก ทนายตอนี่อยู่มาเป็นปีกว่า อยู่มาปีกว่า ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันไม่ได้เป็นร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ได้มีชีวิตอิสระโดนโดนคุมอยู่นี่เป็นปี คนจะรวยมีเงินกี่ล้านไม่รู้เลย ที่สำคัญมึงโดนกักขังอ่ะ เออ ยังไม่รู้ว่า อนาคต อนาคตต่อไปนี่จะ จะจะโดนไปกี่ อันนี้ขนาดศาลยังไม่ตัด อันนี้ยังไม่ได้สืบพยงพยานยังไม่ได้ ขึ้นลงขึ้นศาลอะไร นี่ลองคิดดู นี่มีนาก็จะได้สืบพยานใช่ไหม มีนาใช่ไหมแม่ที่จะสืบพยานของคดีอะไรของเขาเจออ่างกับ ทนายต่อเนี่ย อ่า ผมต้องบอกผมต้องบอกตรง สืบพยานได้มีการจัดเตรียมเอกสารเอกสารที่จะขึ้นสู้มันไม่มี ออกมาจากนั่นก็ไปสู้คือคือแบบโอ้โห นี่หนักนะ มึงเอายังไงอะยาน ทนายสุดที่รักของมึงอะยานทนายตอนอะ มึงช่วยอะไรเขาได้ไหมไม่มีมีแต่น้ำลาย แล้วเขา เขาเก่งเขาหยิ่งในศักดิ์ศรีกระสร้างเหลียวที่แตกว่าได้แต่ศักดิ์ศรี เออศักดิ์ศรีพาไปวอนนอนคุกนะกูไม่เอาด้วยเว้ย คนอะไรวะโอ้ยชมว่าเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งมันต้องเอาตัวรอดดี นั่นแหละมึงมึงหรือจะให้เป็นเหมือนมึงอะยาน ไม่ติดคุกก็เหมือนติดคุกนั่งแดกขนมปังขึ้นลาอยู่ในบ้านน่ะ เออ ชีวิตมึงเนี่ย แม่งนั่งรอมันตายเลย นั่งอยู่ในโซฟาชีวิตไม่ ทะเลาะกับแมวครับผม แมวก็แมวจรครับจะไม่รู้ว่าจรจริงหรือจร วันวันๆคือ มึงไม่ทะเลาะกับแมวก็ทะเลาะกับผัวไม่ทะเลาะกับผัวก็ทะเลาะกับหลอดไฟ ไม่ทะเลาะกับหลอดไฟก็ทะเลาะกับ ชีวิตอนาถานะชีวิตมึงนี่นะ เวรกรรมนะมึงนี่ แล้วแล้วใครบางคนที่ที่เคยชนะสองศาลแล้วนี่เอาไปเอามาก็คือต้อง คือไม่มีที่ไปไงเออไม่มีที่ไปไม่มีที่ระบายต้องไป มุดหัวอยู่ในช่องของอีป มันเป็นอย่างนั้นครับพี่ แล้วฎีกามันจะฎีกาเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีอะไรที่แปลกประหลาด หรือจะให้ผมวิเคราะห์ผมจะพูดอย่างนี้นะว่า เหมือนเขารู้ตัวว่าฎีกา เหมือนใครบางคนรู้ว่าฎีกา มันจะเป็นยังไง เขาถึงหาเรื่องที่จะย้ายหนีตั้งแต่แรกเร็ว ตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกอะไร ตั้งแต่ศาลไคฟงยังไม่อาจฎีกาด้วยซ้ำหาเรื่อง เผื่อว่ามันไม่ เผื่อว่าผลประโยชน์มันจะเป็นของพวกไปอีก กูจะได้แบบ กูจะเออ ถ้าเกิดว่าเขาตีค้องร้องเปล่าเกิดขึ้นกูจะได้ไม่เห็นไง อืมตอนนี้เหมือน เหมือนรัดเข็มขัด ขีดเส้นอาณาเขตตัวเองแล้วว่าเฮ้ยกู กูก็จะอยู่ในในสุ่มไก่ของกูนี่แหละ เออ เอาจริงนะ คุณ อยู่ในหมู่บ้านเกมไปเที่ยงไม่ได้ พาผู้ชายมาบ้านก็มาไม่ได้ จะฉลองก็ไม่รู้จะฉลองฉลองกับใคร เสียงดังชาวบ้าน เออ